ผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำภูท่านชัยยาพรหมมา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2หนองบัวลำภูอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและ สหกรณ์ นะครับที่เคารพนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ ผู้ร่วมงานนะครับทุกท่านนะครับวันนี้ กับผมนายกำธรวิชิตพงศ์ปลัดจังหวัดหนองบัวลำภูในนามของประธานคณะทำงานในการจัดกิจกรรมประกวดควายสวยงามของจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับซึ่งการนะครับพัฒนาการเลี้ยงควายขึ้นมาแล้วก็สร้างรายได้ให้ชุมชนในพื้นที่นะครับจึงได้มีดำริที่ให้จัดการประกวดควายสวยงามขึ้นมาซึ่ง วันนี้ก็เป็นสนามที่2นะครับให้พี่น้องประชาชนโดยเฉพาะในการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับให้นะครับพี่น้องนะครับได้เข้ามานะครับไม่ว่าจะเป็นการค้าขายในสินค้านะครับที่มีอยู่ในชุมชนก็ดีหรือการที่จะพัฒนาส่งเสริมอาชีพนะครับอย่างตอนนี้ก็เป็นเรื่องของการเลี้ยงควายนะครับให้มีรายได้นะครับเพิ่มมากขึ้น
โย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัส ตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ยุโก ภวะอภิวาทนาสี ริสนิจัง ปจายโน จัตตารโอ ธรรมา วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภะ
ก็รู้ก่อนอื่นนะครับก็รู้สึก ดีใจมากนะครับที่ได้มาจัดกิจกรรมที่โรงเรียนนะครับได้ทราบว่าที่นี่มีนักเรียนถึง140คนใช่ไหมฮะแล้วก็มีนักเรียนตั้งแต่อนุบาลเลยใช่ไหมฮะครับก็รู้สึกประทับใจนะครับแล้วก็วันนี้ผมก็ถือว่าเป็นตัวแทนนะครับของกลุ่มนะครับ พลเมืองดี นะครับที่มาทำกิจกรรมดีๆนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับธรรมะนะครับไหว้พระสวดมนต์ทำบุญนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้มา สร้างทานบารมีนะครับโดยการนำของเนี่ยครับมาบริจาคให้กับโรงเรียนนะครับซึ่งกล่องต่างๆเนี่ยก็เป็นกล่องที่เราขนมานะครับซึ่งเราก็ได้แจ้งกับ พี่ๆน้องๆของเรานะครับก็ทุกท่านก็ร่วมกันมาบางท่านก็เป็นของเป็นอุปกรณ์กีฬาบางท่านก็เป็นเงินสดนะครับซึ่งเราก็ได้ไปซื้อของให้กับทุกท่านตามที่ทุกท่านต้องการนะครับที่จะมาบริจาคครับ ก็ขอขอบคุณแล้วกันนะครับที่ทางจังหวัดนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับที่ท่าน ให้โอกาสนะครับแล้วท่านก็อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยให้กับคณะของเราซึ่งน่าจะเป็นคณะแรกๆเลยที่ท่านผู้ว่าให้ใช้ชื่อว่าผู้ว่าพาเลาะนะครับซึ่งตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจหรอกว่าพาเลาะแปลว่าอะไรนะอ๋อก็คือแปลว่าพาเที่ยวนะครับก็เลยโอเคก็มีความสุขมากตั้งแต่กิจกรรมเมื่อวานนี้ที่ได้ไปงานควายที่ประกวดควายก็ประทับใจนะครับที่ได้ไปขึ้นไปชมวิวตรง ภูพานน้อยนะครับดาวดูดาวบนดินก็ไงก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับขอบคุณครับ